แกงอ่อมไก่นะคะ คั่วพริกแกงเอาแบบคั่วเนาะ น้ำปลาร้าอย่างนี้เลยคั่วไก่ก่อนนะคะ นี่ผัก พี่น้องขาใส่น้ำล้างครกลงไป นี้อันนี้เลยเราก็จะมาปรุงด้วยน้ำปลาร้าของแซ่บ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะแล้วแต่มักเนาะ แล้วก็ชูรส เคี่ยวไก่ใส่น้ำปลาร้าก่อนแล้วลงผักก็จบเลยนะคะง่ายๆเลย ปรุงรสก็จะมีปลาร้า ชูรสแค่นั้นเองเดี๋ยวมาชิมรสชาติเค็มจะเติมน้ำปลาไหม ตอนลงผักจ้ารสชาติแซ่บแล้วนะคะพี่น้องคะ ใส่ผักลงไปเลย นี่ เฮ้ย แค่ผักสุกยุบยุบ ไก่สุกแล้วผักสุกแล้วพี่น้องขายายจ๋าก็จะใส่ข้าวคั่วเพิ่มความหอมลงไป สักหน่อยนะคะ ข้าวคั่วทรงเครื่องหอมตะไคร้หอม ใบมะกรูดข่าในนี้ด้วยนะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้เราก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลย ง่ายๆอาหาร นี่ผักข้าว พริกเหลือเมื่อวานข้าวตักแล้วนะคะ อุ้ยฮ่าฮ่าฮ่า มาจ้าแกงอ่อมไก่ น้ำปลาร้ายั่วๆสไตล์ยายจ๋า อุ้ย แซ่บครับพี่น้อง กินผู้เดียวนะคะแบบนี้ ดอกรับ เมนูสุดท้าย จัดได้3เมนูที่เก็บมาวันนั้นนะคะ นี่น้ำแกงเทลงไปเลยค่ะถ้วยเดียว อุ้ยมาพร้อมเสิร์ฟจ้า